เริ่มวันใหม่ร้องเพลง
People are dying. The entire ecosystem is collapsing. ผู้คนกำลังจะล้มตาย ระบบนิเวศกำลังจะล่มสลายลง เพราะคนบางคนยังไม่รู้จักพอ เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันเด็กหญิงบัวบุษบาเปรมใจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ จากข้อความข้างต้นที่ดิฉันกล่าวไป เป็นข้อความจากเยาวชนคนสำคัญ ผู้ขับเคลื่อนสังคมด้านสิ่งแวดล้อม เธอมีนามว่าเกรตาทันเบิร์ก เด็กสาวชาวสวีเดน ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน รวมถึงตัวดิฉันเองด้วย ทุกท่านคะทำไมโลกของเรายังคงเผชิญอยู่กับปัญหาสิ่งแวดล้อม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และทำไมปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนั้น ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลง ก็เพราะการกระทำเล็กๆ จากการทุจริตที่ทุกคนมองข้าม ลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ของมนุษยชาติที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง ทุกสรรพสิ่งบนโลกถูกสร้างขึ้นมาให้รู้จักเกื้อกูลกัน ภายใต้วัฏจักรของธรรมชาติ แต่ทว่ามนุษย์เรายังคงมีการเอารัดเอาเปรียบ ทุจริตกันทั้งในสังคมและสิ่งแวดล้อม อย่างการละเลยทิ้งขยะลงแม่น้ำ แอบบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า หรือแม้กระทั่งการลักลอบล่าสัตว์ อันเป็นสิ่งมีชีวิตร่วมโลกเดียวกันมิใช่แค่สัตว์เพียงเท่านั้น คนด้วยกันก็มีเว้น เพราะความเยือกเย็นของกลุ่มคนทุจริต คิดแต่ประโยชน์ ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเราในทุกวันนี้ ทุกท่านคะ หากเรายังเป็นผู้เพิกเฉยกับการทุจริต จะต่างอะไรจากการเลี้ยงงูพิษไว้ข้างกาย ที่สักวันก็คงจะย้อนกลับมาทำร้ายทำลายเรา แต่หากเรารู้จักคิด มีจิตที่ซื่อตรง ไม่คิดคดโกงใคร คงเป็นดั่งปืนชัยที่ประกาศให้เห็นว่า โลกของเรายังก้าวหน้าไปได้ไกล และพัฒนาต่อไปได้ด้วยความยั่งยืน เดินตามรอยพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงให้แนวคิดว่า ความดีนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ตน หากเราลงมือลงแรงกระทำแล้ว ผลดีนั้นก็ย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจงกล้าที่จะกระทำความดี กล้าที่จะแจ้งข่าวสารคนทุจริต กล้าที่จะสะกิดคนรอบข้าง ให้หันกลับมาคิดและกระทำดีได้ ดิฉันในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่ จึงอยากเป็นหนึ่งเสียงอันทรงพลังที่จะคอยขับเคลื่อนสังคมไทย ให้พัฒนาห่างไกลจากการทุจริตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุจริตคิดคดทำลายชาติ มิได้ยากหากจะแก้ให้โปร่งใส ธรรมชาติจะสง่ารุ่งโรจน์ไกล เมื่อคนไทยรู้คิดจิตซื่อตรง ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ของใคร แต่คือดวงใจของเราทุกคน Do the right thing ทำสิ่งที่ถูกต้อง ต่อต้านทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของเรา
หมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง